สองตัวพี่กับสามตัวนี่พี่ก็โอ
ครับ
เคแล้วนะ
คลิปนี้อยู่ที่บ้านพี่จงครับกับบ้าน พี่วิคุณครูวิเนาะครับเนาะอยู่ที่บ้านนาสาม
ค่ะ
อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสุรินทร์ พามาชมงัวสวยๆครับ พี่น้องท่านไหนที่ติดตามคลิปของพ่อน้องตาลมาโดยตลอดก็สิจำได้นะครับ ว่าคอกนี้อยู่บงใด นะครับงัวตัวนี้ เคยลงคลิปให้พี่ให้น้องเข้าไปเบิ่งเทื่อนึงครับ นี่คือเจ้าหัวเว่ย
โอ้
หัวเว่ยนี่เป็นลูกของ ฮุตตัน
อุตัน
ตองเก้านะครับ ฮุตตันตองเก้า
ลงกันเนี่ย
นะครับ นี่คือ ที่พ่อน้องตาลเคยลงคลิปไปนะครับ นี่นะครับนี่ ฮุตตันนี่แหละครับ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด นานแล้วเนาะที่ผมมาทำคลิปตอน
มันยังไม่ถึงขวบ
จักเดือนวะ
ยังว่าตั้งขวบประมาณ
จักเดือนเนาะตอนนั้น
มัน 10 เดือน10 เดือนมั้ง
ไม่ไอ้นี่11ไอ้นี่
ตัวนี้ประมาณ8 เดือน
8 เดือน
ครับตอนนั้น
เพราะว่ามันห่างกัน
ครับ
จ้ะ
ตอนนั้นที่พ่อน้องตาลมาถ่ายทำคลิป มาลงคลิปให้ตอนนี้8 เดือน ตอนนี้มามือนี้สถานะของเขาท้องแล้ว
แล้ว
5 เดือนแล้ว
KF
ท้อง
KF 31
KF31 ครับนี่
KF 3
แหละครับท้อง KF31 บ่อยากจินตนาการเลยครับว่ามันสิเป็นจังไดโอ้ย นะครับ
KF 31
สถานะท้อง KF31 นี่คือพี่สาวของ เจ้า
เมษา
เมษานะครับ
เมษาที่เราลูกซีวาย
ที่ ลูกซีวายนะครับนี่เป็นพี่ของลูกเจ้าหัวเว่ยนะครับ สถานะท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือน
สถานะท้อง5 เดือนกับ KF31 นะครับ
KF31
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
นั่นแหละ ซุปเปอร์เอ็ก
เจ้าวินเนาะครับเนาะ
วินดี้น้องวินดี้
วินดี้น้องวินดี้นะครับถ้าจำได้นะครับน้องวินดี้เห็นไหมครับ น้องวินดี้นี่ท้องจักเดือนแล้วครับพี่ยง
น้อง 4 เดือนน้องไอ้นี่
โอ้น้องวินดี้เบิ่งครับโอ้โหท้อง4 เดือน ท้องกับ ซุปเปอร์เอ็กโอ้ยบ่อยากจินตนาการเลยพี่น้องเอ้ยลองจินตนาการเบิ่งครับ
ซุปเปอร์เอ็ก
นี่คือผลงานของการพัฒนาสายพันธุ์ของงัวบ้านๆนะครับซึ่ง เฮาบ่จำเป็นว่าจะต้องมีทุนหลายเนาะครับเนาะพี่ยงเนาะครับบ่จำเป็นว่าต้องมีทุนหลายเพียงแค่เฮาชอบหรือรักนะครับในการพัฒนาสายพันธุ์
ครับพัฒนาสาย
ชอบและรักในการพัฒนาสายพันธุ์ก็สามารถที่จะปรับปรุงสายพันธุ์ออกมาได้ นี่แหละครับคือแม่ของเจ้าหัวเว่ย
เนี่ย
แม่หัวเว่ย นะครับพี่ของเมษาสถานะกระท้อง
เนี่ยท้องเนี่ยเสีย
นี่ นะครับ
เนี่ย
ตัวนี้
เนี่ยแหละที่จะ
แดง
คือ มาดูเจ้า น้องวินดี้นี่นะครับน้องวินดี้ สถานะท้องซูเปอร์เอ็กโอ้ยบ่อยากจะจินตนาการอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับว่านี่คือ หลายๆคนอยากให้เบิ่งว่าการพัฒนาสายพันธุ์การปรับปรุงสายพันธุ์ ของงัวนะครับเฮ็ดให้สวยได้นะครับนี่ เบิ่งครับสถานะท้องกับซูเปอร์เอ็กเนาะครับเนาะ นี่4 เดือนนะครับ แต่เบิ่งว่าพอหลังจากคลอดมาแล้วสิเป็นยังไงเดี๋ยวพ่อน้องตาลสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงแหละครับ <laughs> เสียมาติดตามผลงานนะครับตัวนี้เป็นยังไงพี่จง ตัวนี้เป็นยังไง
ไอ้นี่มัน มันท้อง ของ SK 594
แม่เพิ่นน่ะพ่อเพิ่น
แม่เป็นสาย V8
แม่เป็นสาย V8
แม่นบ่ครับ
เอ แม่ผสม V8 แต่ตอนนี้ออกลูกมาลูกตัวนี้เป็นของ ไอ้นินจา
โอ้ลูกตัวนี้เป็นลูกนินจา
ลูกเป็นลูกนินจา
โอ้โหเป็นลูกนินจาเสร็จปุ๊บ พี่จงเอามาขามเลยครับโดยการเอาบามันมาผสม
อ๋อทำไมไม่นานมันออกไม่ได้น่ะนะ
เอาบามันมาผสมครับบามันตัวที่พี่จงผสมนี่คือ SK 594บ่
ครับผม
เอาบามันมาใส่เลย
โอ้เอาบามันมาพาเลยครับ
ว่าเป็นยังไง
มัน
หาเรา
โอ้
จะออกมาหน้าตาสวย
มันสิเป็นยังไง <laughs> นินจานี่คืองัวญี่ปุ่น
เงยอยู่
งัวนินจานี่คืองัวญี่ปุ่นถ้าบอกว่างัวญี่ปุ่นนินจามันโมแมนเล่เด้อครับมันเป็น ไอเอียง
วากิว
วากิว
วากิววากิว
นะครับนินจาเป็นวากิวครับของญี่ปุ่นนะครับเนาะ
มาแล้วเร็ว
ตอนนี้สถานะ ท้อง สถานะท้องครับ SK เดี๋ยวพี่ สถานะท้องครับ SK 594
เดี๋ยวเขาแต่ว่าเบิ่งมา
นี่คือพี่จงบอกว่าอยากพาอยากเฮ็ดให้แหวกแนวอยากฮู้ว่านี่คือพอเฮาพัฒนาแบบนี้แล้ว งัว สิออกมาจังได
เป็นสัตว์ตั้งแต่8 เดือนบ่
งัวตัวนี้
เดี๋ยวพี่บ่
อายุจักเดือนแล้วพี่จง พี่
4 เดือน
งัวตัวนี้อายุ14เดือนนะครับแสดงอาการเป็นสัตว์ตั้งแต่อายุ8เดือนนี่คือข้อดีของวากิวนะครับ
8 เดือนนี่ห้องแหกปากน้ำไหลน้ำไหลว่าซั่น
อุ้ยตาย
คือข้อดีของวากิวคือเป็นสัตว์เร็ว ความสมบูรณ์เพศสูง งัวสายวากิวนะครับเป็นลูกของนินจานะครับตัวนี้เป็นลูกของนินจา โอ้ย เบิ่งครับ พี่จงเอาบามันเขาไปใส่ออกมาสิเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามกันครับกับงัวตัวนี้ นี่เหมือนกันกับพ่อน้องตาลเลยพาขามแนวไปเลยครับ นี่มักเลย
เป็นหมอเองผสมเองนะ
เป็นหมอเองผสมเองเฮ็ดเองลองเองออกมาสิได้งัวสายพันธุ์ไหมพี่จงอาจจะจดทะเบียนเป็นงัวสายพันธุ์ของตัวเองได้นี่ แม่นว่าพี่จง บ่ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวต้องมารอชม กับงัวของพี่จงนะครับ นี่ โอ้ในส่วนโตนี่ครับแต่น้อยๆจำได้ครับนี่คือเจ้าหัวเว่ยเนาะครับเนาะ
เวย
หัวเว่ย
พี่ของเมษา
พี่ของเมษาครับนี่เบิ้งเมษา
เนี่ยเมษาเนี่ย
นะครับ นี่
เนี่ยแหละเมษาลูก
คือเจ้าเมษาน้องสาวของหัวเว่ยครับ
เนี่ย
นี่
ลูกสีว่าอย่างเงี้ย
ลูก CY096 ครับ
จะดูผลงาน้สุดเล็ก
โอ สุดยอดครับสุดยอดอีหลี นะครับ นี่ก็คือเจ้า วินดี้ครับวินดี้
ยินดี
สถานะทองครับซูเปอร์เอ็ก
จิน
โอ้ยลองจินตนาการมึงครับพี่น้องว่ามันสิออกมาจังได นี่แหละครับ แม่เขาก็ลูกกระทบนะครับเนาะ เป็นลูกกระทบเลยนะแม่เขานี่ครับ งัวตัวนี้
แม่มันบรามัน
แม่นบอกพี่ยง
แม่มันบรามันคือตัวนั้น
โอ้เป็นลูกผสมบามันแม่เป็นลูกผสมบามัน นะครับ งามบ่พี่น้องนะครับ ในส่วนตัวของพ่อน้องตาลอยากเอาขึ้นรถกลับบ้านน้ำผุนแล้วนะครับ นี่
ดูพอไปอยู่ไกลตัวนั้นเป็นเล็ก
เบิ้งยืนเทียบกันครับตัวนี้ครับเบิ้งอู้ยต่างกันเลยเบิ้งครับนี่
เนี่ยต้องจินตนาการตัวหน่อยเลย
CY096 นี่แหละครับ ครับมื้อนี้ก็พามาชมงัวสวยๆอยู่ในคอกนะครับ ของพี่บรรยงนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้ครับจังใดก็ค่อยกลับมาพบพ้อกันใหม่กับคนมักงัวกับคนเลี้ยงงัวครับ เดี๋ยวเรามาติดตามลูกของนินจา กับงัวสายพันธุ์ใหม่ <laughs> นี่แหละครับคือแนวทางในการพัฒนา การเลี้ยงงัวคือ
แบบไหนนี่
บ่ต่างจาก นักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์หรอกครับนี่แหละครับเป็นการคิดค้น ทดลองเอาไปยิ่งตอนนี้พี่จง ผสมงัวเอง
ผสมเอง
ผสมเองเป็นหมอผสมเอง
เป็นหมอเอง หมอผสมเอง
อยากฝากพี่ฝากน้องไว้อีกจังหน่อยให้พี่จงฝากไว้นะครับนี่เขต
ครับ เขตแถวนี้ใช้บริการได้ฉีดยา
ไหนครับ
เขตอำเภอปราสาทดงรักกาบเชิงไปมาหมดแล้วครับ
ก็สามารถ
สามารถอำเภอเมืองอำเภอปราสาท
ติดต่อมาได้ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ ติดต่อมาได้หมอบรรจง
นะครับ หมอบรรจงนะครับ <laughs> นะครับนี่มีน้ำเชื่อมีบริการดูแลงัวรักษางัว
ดูแลรักษาวัว
ดูแลรักษางัวครับก็ติดต่อมาได้ครับ
ตอนนี้งาน
ค่าบริการเป็นจังไดกันเองพูดคุยกันได้พูดคุยกันได้
ครับ กันเองกันเอง พูดกันได้
นะครับนี่ครับฝาก
ไปทุกที่ทุกทาง
ขอให้ติดต่อมา
มีคอกมีซ่องเรียบร้อย
มีของมีซ่องให้บ่ต้องย่านว่าบ่มีซ่องผสมสิผสมบ่ได้
ไป
ขอพี่จงมีให้
มีให้
นะครับ ครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อน้องตาลกับแม่น้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์ม คนหมักงัวคนเลี้ยงงัวครับลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้ครับ ครับ
ที่ราคาก็ยัง ทั้งขวบ
นี่ ครับ งัวพึ่ง นี่แหละครับเอ้า ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ